ผมมีเหรียญหลวงพ่อเกษมมาแบ่งเพื่อนๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับใครที่พลาดองค์ที่แล้วนะองค์นี้ก็สภาพดีเหมือนกันนะครับแต่ราคาจะ drop ลงมากว่าองค์ที่แล้วนะครับเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์หลังสิงห์นะครับอายุครบ80 ปีของหลวงพ่อเกษมนะครับ28 พย 2534 อายุพระ35 ปีพอดีนะครับเดิมๆเลยนะครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับทันหลวงพ่อปลุกเสกต่อโค้ดชัดเจนนะครับแล้วดูด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อเกษมนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ นี่สังคติมีตัวนะนะครับ ข้างล่างระบุหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งแค่180นะครับราคารวมส่งนะครับตอกโค้ดชัดเจนนะครับด้านหลังจะมีตอกโค้ดนะครับเนื้อทองแดงด้านหลังสิงห์แบบนี้นะเห็นไหมโค้ดตอกนะครับนี่ สิงห์เดิมๆนะครับ นี่180นะครับใครสนใจก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมหลวงพ่อเกษมเขมโก